สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาเก็บมะเขือเทศฝากญาตินะคะ ซึ่งเขาก็มาแบบกระทันหันไม่ได้แจ้งเราเนาะ ซึ่งก็มะเขือเทศที่เราเก็บไปวันก่อนนั้นนะคะ ก็เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ แข็งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาเก็บอันใหม่ให้เขานะคะ ถึงจะแดงไม่ค่อยเต็มที่เนาะ แต่ก็เก็บไปไว้รอสุกนะคะท่านผู้ชม ก็เนี่ยค่ะ เอาไว้ฝากญาติเนาะ ก็น่าจะเก็บได้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ อาจจะสุกแดงไม่เต็มที่เนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเก็บไปนี่ค่ะ ก็จะเก็บลูกส้มๆนี่ค่ะ ไปไว้รอสุกให้เขานะคะ บอกช้าไปค่ะ ก็เพิ่งเอาเข้าช่องฟรีซเมื่อเมื่อเย็นวานนะคะ ตอนเช้าเขาก็มานี่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาอันที่สุกแดงให้เขานะคะ ก็เลยจะเก็บบนต้นนี้เนาะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลูกสีเหลืองๆส้มๆนี่ค่ะ ยังไม่แดงนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บให้ไปเนาะ ก็เอาไปไว้วันสองวันก็น่าจะมีรสชาติหวานขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ ว่าจะได้เยอะไหม นี่ค่ะ เก็บมาแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณโลครึ่งนะคะ ลูกก็จะไม่ค่อยสุกแดงเท่าไหร่เนาะ ก็เก็บแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณนี้เนาะ เหลือแต่ลูกที่ยังไม่ค่อยสุกนะคะไว้ อีกสามวันนะคะ ก็น่าจะเก็บได้อีก ก็จะลูกประมาณนี้ค่ะ แต่รอบนี้เราก็จะเอาไว้ให้สุกแดงเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าในตู้เย็นก็มีเยอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือประปรายแล้วนะคะ ไม่ได้ดกมากเนาะ ก็จะอยู่ช่วงไปปลายต้นแล้วนะคะ ไปปลายยอดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ลูกสีเหลืองๆนะคะ อันนี้ก็เก็บลูกที่แดงเยอะที่สุดได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็อีก สามสี่ วันก็น่าจะเก็บได้นะคะ แต่ก็เราดูก่อนเนาะ เผื่อเราเอาไว้ให้เขาสุกแดงเยอะๆนะคะ แล้วค่อยเก็บค่ะ วันนี้ก็เก็บมะเขือเทศฝากญาตินะคะ ได้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่เก็บมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีพืชผักอะไรแล้วนะคะ มีนิดๆหน่อยๆนะคะ ในสวนค่ะค่ะ หลังจากที่เราเก็บให้ป้าไปวันนั้นนะคะ เก็บฝากญาติวันนั้นเนาะ ที่เราเก็บลูกไม่ค่อยสุกให้เขานะคะ ผ่านมาหกวันนี่ค่ะ ลูกก็เริ่มสุกแดงนะคะ แต่ว่ายังแดงไม่เต็มที่เนาะ ตอนนี้ก็ยังลูกส้มๆอยู่นะคะ แต่รอบนี้เราก็จะปล่อยไว้ให้แดงเยอะๆนะคะ ลูกเขาก็จะอยู่ช่วงปลายแล้วนะคะ แล้วก็ลูกเล็กลงนะคะ เรายังไม่ได้มาตัดกิ่งเก่าเลยนะคะ ที่เราเก็บไปเนาะ กิ่งเก่าเยอะเลยค่ะ เก็บด้านล่างนะคะ ไล่ขึ้นไปด้านบนเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ช่วงปลายนะคะ ลูกก็จะเล็กลงค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังออกดอกให้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้บำรุงแล้วนะคะ ฮอร์โมนไข่ยิ่งไม่ได้ฉีดพ่นเลยค่ะ แต่ก็มีลดสังเคราะห์แสงบ้างนะคะ แต่นานๆทีเนาะ เพราะว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นเราไม่ค่อยว่างนะคะ ช่วงกลางวันแดดร้อนเราก็ไม่ได้ออกมาค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะช่วงนี้ ร้อนอบอ้าวนะคะเขาก็ดกอยู่นะคะ แต่ว่าลูกก็จะอยู่ช่วงปลายอย่างที่เราบอกไว้อะเนาะ ด้านล่างก็ไล่ เราก็เก็บลูกสุกไล่ขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีติดดอกนะคะ ติดดอกให้เรื่อยๆนะคะ คาดว่าเราจะเก็บได้อีกหลายรอบอยู่นะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ